สวัสดีพี่น้องแห่งแสงจิตวิญญาณที่รักทุกๆท่านนะคะ วันนี้นาวามีสาร สารมาจากสภาแสงนะคะ มอบตรงส่งพี่น้องของเราทุกๆท่านค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณคงรู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้กำลังเกิดขึ้น คุณได้ผ่านวันที่มืดมิดที่สุดมาแล้ว และในขณะที่บางคนยังคงเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าไม่อาจจะจินตนาการได้ วันเหล่านั้นก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป วันนี้ชัยชนะของแสงสว่างที่ต่อสู้กับความมืดมิดบนดาวเคราะห์ของคุณ วันนี้ม่านบังตาที่ปิดกั้นคุณเอาไว้อย่างบริสุทธิ์ใจ มันไม่ให้คุณค้นพบพลังของคุณเองอย่างบริสุทธิ์ใจ อย่างทรมาน อย่างบริสุทธิ์ใจ ม่านบังตานั้นเริ่มถูกถอดออก สภากาแล็กติก และพันธมิตรโลกได้ทำงานร่วมกันมาหลายปีแล้ว เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เพื่อให้มนุษยชาติบนโลกในอาณาจักรนี้เป็นอิสระอย่างแท้จริง เป็นอิสระจากการกดขี่ และเป็นอิสระจากการเป็นทาสของการแพทย์ เป็นอิสระจากการแบล็กเมล์ทางการเงิน วันนี้เราเริ่ม เริ่มต้นยุคใหม่ เวลาใหม่แห่งการเป็นอิสรภาพ พลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของคุณเอง และการเชื่อมต่อกับแสงแห่งกำเนิดที่คุณบอกว่าไม่สามารถเชื่อมต่อได้ เว้นแต่คุณจะละสะจะสารภาพบาป แต่วันนี้ทุกสิ่งกำลังถูกลบไป ดังนั้น คุณไม่ใช่ทาสของจิตใจของคุณอีกต่อไปแล้ว คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงบนดาวโลก บนดาวเคราะห์โลกของคุณ ซึ่งครั้งหนึ่งคุณเคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ สิ่งนั้นจะไม่มีวันเกิดขึ้น ใช่แล้ว พวกมันกำลังเกิดขึ้น และจะเห็นในได้ได้ในไม่ช้านี้ ยานอวกาศหลายลำ ที่ล้อมรอบดาวเคราะห์ของคุณ ซึ่งได้รับความช่วยเหลือ การปลดปล่อยดาวเคราะห์ของคุณ จะเริ่มมา แสดงตัวออกมา ถึงเวลาแล้วที่มนุษยชาติจะต้องตื่นขึ้น ตื่นอย่างแท้จริง ตื่นรู้ในสิ่งที่เป็นอยู่ ไม่ใช่ภาพลวงตาอีกต่อไป ในไม่ช้า มนุษย์จะได้รับคำเชิญร่วมกับเราในฐานะอริยธรรมกาแล็กติก และผู้คนที่มีหลายมิติหลายด้าน เพียงเพื่อมายืนเคียงข้างเรา เพื่อช่วยปลดปล่อยโลก โลกอื่นๆที่ยังถูกกดขี่อยู่เช่นกัน ผู้ตื่นรู้หลายคน ผู้ตื่นรู้เรื่องนี้แล้ว กำลังมีส่วน มีส่วนร่วมอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม ในไม่ช้านี้ ผู้คนบนโลกนี้ จะได้รับรู้โดยสมบูรณ์ ว่าเกิดอะไรขึ้น กับผู้คนของคุณ ที่อยู่ที่นั่นในกาแล็กซี่ เรายินดีต้อนรับเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ยินดีต้อนรับมนุษย์เข้าสู่สภาเมื่อคุณพร้อม เราขออวยพรจากเพื่อนๆ และครอบครัวดวงดาวที่อาศัยอยู่บนโลกในร่างกายมนุษย์ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการชื่นชม และยินดี การเฉลิมฉลองกับสิ่งที่ กับสิ่งที่เป็นที่หนึ่ง แน่นอน เวลานี้เริ่มต้น และในวันนี้กำลังถ่ายทอดและส่งต่อมายังจิตใจของคุณ จงรักษาคลื่นความถี่ให้สูง และในไม่ช้านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผย ขอให้ทุกท่านได้รับวันดีๆ และได้รับพร และเราขอต้อนรับคุณเข้าสู่สภากาแล็กติก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ